เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมน้องใหม่ไฟแรงนะครับกับเกม Ragnarok นะครับผมผจญภัยในโลก Ragnarok นะครับ ro idle world นั่นเองนะครับลูกเล่นสไตล์แนวผจญภัยมีระบบ PVP หอคอย ดันเจี้ยน กิลด์วอร์และอื่นๆระบบไอเทมมีการ์ดสัตว์เลี้ยงของเทพอื่นๆนะครับที่สำคัญคือเขาแจก gift code ได้ของเยอะมากแล้วก็เซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟแจกหนักนะครับไม่ได้รีวิวเกมน่ารักภาพชัดเจนตะมุตะมีแบบนี้มานานแล้วนั่นเองนะครับในแพลตฟอร์ม Ragnarok นะครับที่ผมตีแรงแบบเนี้ยเพราะว่าผมได้ไอเทมโหดมา <laughs> เขาจะแจกมาให้เราฟรีด้วยนะไอเทมโหดนะครับหรือว่ากิจกรรมไลฟ์แชร์ต่างๆเนี่ยไปติดตามได้นั่นเองนะครับคือเป็นเกมที่เราเล่นแนวตั้งนะครับไม่ว่าจะเดินทางไปไหนเล่นสะดวกสบายนะครับผจญภัยนะครับเก็บด่านต่างๆเพราะว่าเป็นเกมแนวตะลุยด่านต่างๆนะครับเก็บด่านเก็บเลเวลนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในเกมกันนะครับเกิดมาครั้งแรกได้อะไรบ้างนะครับของเทพๆสิจ๊ะเต็มเลยนะครับรวมถึง gift code ด้วยนะครับเข้ามาดูใน choice town หรือว่าบ้านนะครับมันจะมีระบบอย่างนี้ทุกคนระบบ Easy พื้นฐานที่เราเล่นกันอยู่แล้วในเกมลูกเล่นสไตล์นี้ไม่ว่าเก็บเวลนะครับหรือว่าตะลุยด่านก็ตามแต่นะครับฟังก์ชันต่างๆในเกมเนี่ยมันจะอยู่แถบล่างนะครับส่วนแถบบนซ้ายจะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ top up เติมเงินหรือว่า quest ภารกิจต่างๆนะครับโซนล่างเหมือนเดิมเลยนะฮะเป็นแนวเกมคล้ายๆกันนะครับก็เป็นพวกของสำคัญแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านสถานที่กระเป๋านะครับหรือว่า status ตัวละครนะครับอันนี้เป็นสถานที่ปัจจุบันของเรานะครับเกมเนี่ยไม่ว่าเราจะทำ quest ลุยด่านอยู่เนี่ยเราสามารถเล่นอย่างอื่นในเกมได้เราจะเติมเงินเราจะซื้อของเราจะหรือว่าปั้นตัวละครนะครับใน choice นี้ได้แต่ตัวละครของเราก็วิ่งตะลุยด่านแบบสบายๆอยู่นะครับเรียกได้ว่าทำได้หลายหน้าที่ทั้งที่ยังเก็บเวล choice แรกคือบ้านของเรานะครับนี่คืออาณาจักรของเรานะฮะมีครบมีจดหมายนะครับจดหมายเนี่ยมันก็เป็นศูนย์รวมของที่เราได้จากกิจกรรมมาเล่นในเกมนี้ทุกคนต้องสมัครก่อนนะฮะสมัครโดยใช้ ID นะครับผม password ที่ต้องการใส่อีเมลนะครับรอยืนยันอีเมลนะครับถึงจะสามารถเข้าไปดาวน์โหลดตัวเกมได้ต้องสมัครก่อนนั่นเองนะครับเป็นระบบหลังบ้านเกมนี้เน้นระบบหลังบ้านนะทุกคนระบบหลังบ้านของเขาเนี่ยช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องใส่ gift code ใส่รหัส OTP นะสำหรับเข้าเกมนะครับต้องใส่ด้วยเพื่อความปลอดภัยเกมนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับแล้วก็มีใส่พวก gift code เติมเงินต่างๆโปรโมชั่นต่างๆ gift code ได้อะไรบ้างนะครับดูได้ที่จดหมายนะครับใน home หรือว่า town บ้านของเรานะครับนี่เข้ามาเลยบ้านของเรามีอะไรบ้างล่ะมีจดหมายครับนี่มาเช็คได้นะเราใส่ gift code มารับของได้ในจดหมายครับนี่โหยของแบบฉ่ำอะฟูมากนะครับนี่ฮะมีครบของแฟร์ต่างๆนะครับนี่จัดเต็มระบบนะฮะเงินซินนีเงินแซดนะครับก็อยู่ในนี้นะทุกคนนี่ใส่ gift code ได้นะครับนี่ของก็ตัวนี้ฟรีนะหรือว่ากิจกรรมแชร์ต่างๆก็ไปติดตามได้นะครับนี่อันนี้เป็นร้านค้านะครับร้านค้า ของขายนี่หลากหลายมากนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นตลาดมืดนะผมซื้อได้เลยเนี่ยผมมีเป็นล้านอ่ะผมซื้อได้อ่ะรวยเกินอ่ะรวยเกินนี่เป็นการ์ดป่ะฟังก์ชันการ์ดนะนี่เป็นไงฟังก์ชันการ์ดนะเป็นเกม Ragnarok เนี่ยขาดการ์ดไม่ได้นะครับมันเป็น story ของเขาอยู่แล้วแล้วเนี่ยการ์ดหมาป่าพเนจรเราซื้อได้เพราะว่าเรารวยครับผมโคตรรวยเลยตอนนี้นะครับแต่ฟังก์ชันจะเปิดหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้เรายังเลเวลไม่ถึงไหนเลยนะครับเพิ่งเริ่มเล่นเหมือนกันอันนี้เป็นของในกิลนะครับน่าจะเป็น quest guild ได้รับแต้มมาแล้วก็มาซื้อนะครับอันนี้เป็นร้านค้านะครับเงินสีทองตัวนี้เขาเรียกว่าเงินอะไรอ่ะเป็นรูปผมเรียกละโกละกันนะจะได้เข้าใจง่ายโกนะครับน่าจะเป็นเงินกลางนะใช้สำหรับซื้อขายของแบบพื้นฐานอะของพื้นฐานที่จำเป็นต้องใช้ปัจจัย4นะครับแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมนะฮะนี่กิจกรรมตัวนี้นะครับใช้เป็นคล้ายๆแบบ quest ภารกิจกิจกรรมมาซื้อได้นะครับอันนี้เป็นร้านค้าของเขานะเดี๋ยวผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับอันนี้อะไรอ๋อคล้ายๆอั่งเปานะครับ บ้านของเราเนี่ยมีโอ้โหหลายฟังก์ชันมากนะครับแต่จะเปิดตามเลเวลนะครับอันนี้เป็นเพื่อนนะยังไม่มีเพื่อนสักคนเลย อันนี้เป็น costume นะครับ costume ของเรายังไม่มีนะครับซึ่ง costume ของเราต้องไปลุยกันอีกทีหนึ่งนั่นเองอันนี้เป็น choice บ้านต่อไปเป็นกระเป๋านะครับของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวประมาณนี้อุ้ย มีใบ cover ด้วยนะครับผมสัญลักษณ์คือความโชคดีนะครับผมชอบไอเทมในเกมจังเลยน่ารักแล้วก็ภาพสวยมากนะครับ สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับเขามีการ์ดเปลี่ยนชื่อให้นะครับนี่ฮะนี่คือของแจกฟรีอันเนี้ยไอการ์ดพวกเนี้ยผมไปซื้อมาต่างหากนะนี่ไปซื้อมาต่างหากนะของแจกฟรีมีประมาณนี้เป็นไอเทมสำคัญในการอัปเกรดตัวละครเบื้องต้นทำให้เราลุย quest ได้โหดได้ไวขึ้นนะครับถ้าเราไม่ใส่ของพวกนี้เราจะทำภารกิจได้ช้าเพราะฉะนั้น gift code ต่างๆต้องใส่ร่วมสนุกกิจกรรมแชร์จะได้ของไอเทมมาทำ quest ได้ ไม่ยากก็มีเพื่อนๆเข้ามาเล่นกันเต็มเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์เปิดวันที่ 26 เดือนเมษายนนี้นะครับผมฟังก์ชันอื่นๆในเกมนะครับ choice ด้านบนอันนี้เป็น quest ภารกิจนะครับมีแบบสัปดาห์มี quest หลักนะครับ quest ต่างๆก็ตอบแทนเราเรื่องอะไรบ้างพวกของจำเป็นแหละในการแลกอีเวนต์ต่างๆแล้วก็อัปเกรดตัวละครนี่ครับรวบรวมอยู่ในนี้เลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็มี choice เติมเงินนะครับเติมเงินเนี่ยเราสามารถเติมได้นะครับเพราะว่าเรามี point เติมเงินเป็นล้านนะครับ เติมได้เลยแพ็กเกจเติมเงินนะครับนี่ choice นี้ก็จะเป็นพวกของ quest นะครับผม quest เติมเงินนะฮะก็จะได้รับของตอบแทนประมาณนี้ นะครับแล้วก็ขวามือนะครับเป็นแผนที่นะครับแผนที่ให้เราตะลุยด่านนะครับในโลกแรกเรียกว่าแผนที่แรกแล้วกันแน่นอนมันจะมีหลายๆแผนที่ที่อัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับนี่ตัวนี้ผมมาถึง quest ตรงนี้แหละก็เล่นมาประมาณหนึ่งเพื่อศึกษาตัวเกมเบื้องต้นนะครับนี่ถึง quest ตรงนี้เรียบร้อยแผนที่ดูได้นะครับอันนี้เป็น status ต่างๆนะครับ skill นะครับอันนี้เป็นดูเพื่อนๆเล่นนะครับเราสามารถไปส่องเพื่อนๆเล่นได้นะเนี่ย เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่แล้วก็ไปส่องได้นะครับ ว่าเขาทำอะไร ส่วนตัวนี้นะครับเป็นฟังก์ชันแต่งตัวละครนะครับนี่ แต่งตัวละครนะครับ แต่งไม่ว่าจะเป็น status ใส่ของแฟชั่น skill นะครับ skill มีอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัวละคร นะครับ ตัวละครก็มันคล้ายๆเป็นการ เขาไม่ได้ให้เราเลือกตัวละครเหมือนเกมเก็บเวลนะฮะ เพราะว่านี่เป็นอีกแนวสไตล์หนึ่งนะครับ แนวตะลุยด่านนะ เพราะฉะนั้นตัวละครของเขาเนี่ยต้องผ่าน quest ภารกิจนะครับ หรือว่าใช้น้ำยานะครับชุบขึ้นมาถึงจะเล่นได้ ตัวละครของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นอาชีพได้ไหม มีตัวละครทั้งหมด 6 ตัวละคร เหมือนจะถืออาวุธแตกต่างกันไป น่าจะถนัดแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เป็นเวทปะนี่เป็นนักดาบปะเนี่ยครับ แต่ละตัวละครนี่เป็นธนูเหรอ เฮ้ย มีธนูด้วย ตอนนี้เราเลเวล8แล้วนะครับอยากเล่นธนูจังเลยมีธนูด้วยใน Ragnarok ส่วนอย่างอื่นหรอมีอะไรบ้างตัวละคร อันนี้เป็นของแฟชั่นนะครับผม costume นั่นแหละของแฟชั่นเราตอนนี้ยังไม่มีนะครับ อันนี้เป็นฉายานะ ฉายาเราก็ได้มาบ้างแล้ว ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สามารถถอดใส่ปรับเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยนะครับนี่เรามีอุปกรณ์อะไรมันก็จะเด้งขึ้นมา แต่อุปกรณ์ตัวนี้ผมเติมมานะครับ คือแบบโหดเกินนะชุดตัวนี้เหมือนกันนะครับ บวกค่า SP 12,000 นะครับเป็นไง อย่างสุดสามารถเปลี่ยนเป็นชุดอื่นได้นะครับ จริงๆชุดเรามีเยอะมากนี่ครับ อันนี้แหวนนี่เป็นไงโอ้สีน้ำเงินสีเขียวต่างๆนะครับ น่าจะบ่งบอกถึงชั้นระดับของอาวุธอุปกรณ์นะครับเนี่ยสีน้ำเงินขึ้นขีด I 2 ขีดนะครับ น่าจะบอกว่าระดับความโหดแตกต่างกันไปนะครับนี่ไอตัวนี้ผมใส่เนี่ยบวกค่า status 78 อะไรอย่างนี้นะครับหมวกนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ค่า status ต่างๆ ก็จะบวกประมาณนี้นะครับ ส่วนอื่นๆข้างล่างสามารถรวมอุปกรณ์ได้ สามารถถอดอุปกรณ์ทั้งหมดได้ หรือว่าติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดได้ นะครับ นี่คือความสะดวกสบายในเกมนี้นะครับ ผมว่าเกมนี้เขาทำระบบมาดีนะ ไม่ว่าจะเป็นระบบหลังบ้านอำนวยความสะดวกของเราทุกอย่างเลย โปรโมชั่นเติมเงิน item code นะครับ ร้านค้าก็มีด้วย คือรายละเอียด basic คร่าวๆในเกม Ragnarok นะครับ ตะลุยด่านนะฮะ เปิดวันที่ 26 ใครที่ชื่นชอบลูกเล่นเกมสไตล์นี้จัดได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้เราสามารถท้าทายบอสได้ทุกคนเนี่ยบอสแบบ สำหรับเรา easy อ่ะเพราะว่าเราได้ดาบโหดเกินอ่ะนี่ครับนี่แทง skill เดียวร่วงนะครับ ได้ค่า status ต่างๆเยอะแยะมากมายนะปลดล็อก feature อะไรหรอเขาบอกว่าปลดล็อก feature ใหม่นะครับเฮ้ยมาแล้ว story นะครับมีการคุยกันด้วยอะไรเนี่ยกล่องเครื่องประดับต่างๆเฮ้ย เราเสพ story ประมาณหนึ่งแล้วกันอุ้ย ผ่าน quest ภารกิจอีกแล้วนะฮะแหมเลเวลเด้งรัวๆเลเวลเด้งรัวๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมประมาณนั้นรายละเอียดทั้งหมดในเกม Ragnarok นะครับตะลุยด่านนะฮะผจญภัยนี้ก็น่าจะประมาณนี้ท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวในช่องผมด้วย คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ